สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ไอดึงดึงไอเบอร์สิบนี่ทำอะไรเบอร์สิบ ฮะอะ จะ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับปื๊ดปื๊ดสวัสดีครับ
บ ครับ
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 <laughs> พี่ถือถังอะไรมา
ถังเต่า
ฮะ
ถังเต่า
ไหนมาดูซิไหนมาดูซิ
เต่ามีปิงด้วย
อ่าเต่าน้อย เต่าน้อยนี่ได้แต่ตอนไหนนี่
เมื่อคืนนี้
ได้แต่เมื่อคืนนี้ บ่ แล้วหนูจะเอามาทำอะไรนี่
มาไป
เหรอ อ่าแม่ตั้งกล้องแป๊บแม่ตั้งกล้องแป๊บ อืม มา ทีนี้ ไหนมาจะปล่อยยังไงกัน
เย่ เย่
หืม อืม <laughs> มาไหนมาปล่อยกันสินี่เอาปล่อยได้แล้วทีนี้จับ
เทน้ำไป ปิงก็เยอะ
ไปจะลงไปบ่ สวัสดีค่ะ <laughs> ไหน เออมันจะออกแล้วเอียงไปเลยลูก เอียงไปเลย เอียงถังลงเลย เอาลงต่ำๆ ไปแล้วไปแล้ว ดำพูดดำว่าอยู่ <laughs> คือเต่า อ้า เร็ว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  ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่อยู่
ไปแล้ว ดำผุดดำว่ายดูดูฟองอากาศมันจะปุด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 นะ ตรงนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะแสดงว่าอยู่ตรงนั้นนั่น เป็นปุดปุดนั่น นั่นเลยนั่นเลย <laughs> คือลมหายใจเขาน่ะเขาจะปุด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 อยู่ ถึงไหนแล้ว อาเต้ง ลมหายใจเขาปุดปุดอยู่ไหนแล้ว
เต่าดูสันสนุก
อืม
เฮ้ยอะไรอะ อะไรขยับ เตา เอ้ย ใช่ป่ะ
หืม
ใช่ป่ะ
ตรงไหน
ใช่ ใช่ด้วย
ตรงไหนลูก
อยู่ตรงนี้
เอ๊ะ
จำหมดแล้ว
อืม <laughs> เขาก็จะมาหาที่หายใจแล้วเขาก็จะดำไปใหม่ คนน้อยๆนี่เดี๋ยวตกแล้วเนี่ย อย่าใกล้หิมหิมหลายลูก ก็น้องเจอเต่าเมื่อคืนนี้นะคะ น้องจะ อ่า
แม่หนูอยากปล่อยไว้สระ
ก็อยู่สระนี่แหละลูกไม่ไปไหนหรอก น้องก็จะ เมื่อคืนนี้ น้องเข้ามาส่องไฟ น้องเข้าไปอาบน้ำแล้วเขาก็มาส่องไฟนี่ หาปลาตรงคลองนี้นะคะ นี่ เพราะว่าพ่อเขาปล่อยน้ำจากนาออกนะคะ ตรงแถวนี้ นี่ เพราะว่าข้าวตรงโซนข้างบนโน้นคือมันเหลืองมันสุกแล้วนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็ คือหนูไม่รู้อ่ะ ก็คือเขาปล่อยมา ก็ตามสเต็ปตาม ตามกลเม็ดของแต่ละคนเนาะ หนูก็ไม่รู้ ปล่อยน้ำมาก็คือมีปลาหลายชนิดเลยอยู่ในคลองนี้เมื่อคืนนี้คือมันออกมาว่ายกินปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แล้วน้องเขาบอกเขาเจอ เขาเจองูกินปลา เดินส่องมาเรื่อยๆ ก็จะเจอเต่าบอกงี้ ก็นั่นแหละเต่าน้อยตัวนี้ค่ะ เมื่อคืน ตอนเช้ามาเขาก็เอามาปล่อยลงสระนี้นะคะ อืม <laughs> ไป เขาว่ายน้ำในพื้นที่กว้างขวางแล้ว ไป <laughs> กว้างขวางแล้ว ไป เราก็ไปหาทำอย่างอื่น
น้องอยากปล่อยสระโน้นอ่ะ หาเจอเมื่อไหร่ ปล่อยสระโน้นนะ
อืม <laughs> สมุน น้องก็หาพี่แต่เศร้า น้อง แล้วก็ จากวันนั้นนะคะ นี่ <laughs> เขาตัดกิ่งไม้ที่ที่วันนั้นที่หนูบอกว่าหนูจะให้ดู เสร็จแล้วว่าเป็นยังไงก็ เขาแค่เอาให้มันลง ให้มันผ่าน สายไฟเนี่ยค่ะ ให้มันพ้นพ้นสายไฟ ส่วนกิ่งไม้นี่เขาก็ตัดให้มันตายเป็นเศษใบไม้แห้ง ร่วงหล่นอยู่แถวนี้นะคะ ไม้ไหนถ้ามันเป็นไม้ใหญ่ก็จะฟันไปเป็นฟืนเนาะ ตอนนี้ก็ให้มันเป็นแบบนี้ไปนะคะ ให้มันตายอยู่ข้างๆนี่ ได้สำนี่แหละ เขาทำให้ได้สำนี่แหละ อืม อืม ยังคิดถึงเต่าน้อย <laughs> ยังวนเวียนอยู่กับเต่าน้อย <laughs> อืม อะไร โอเคค่ะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวหนูขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ทางนี้ลูก ทางนี้ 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 เอฟ ซี ทางนี้ นี่ เอฟ ซี ทางนี้ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับ
<laughs> เอาแม่มา
ไปไป